คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของดาวเคราะห์ พร็อกซิม่า บี โลกใบที่2อย่างแท้จริงใช่หรือไม่ มาทำความรู้จักกับดาวเคราะห์ พร็อกซิม่า บี ดาวเคราะห์ที่มีโอกาสมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้โลกเรามากที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลจากบล็อกของ spaceth.co ครับ ในช่วงกลางปี 2022 ที่ผ่านมา ดวงตาดวงใหม่ของมนุษยชาติที่มีชื่อว่าเจมส์เวฟจะเริ่มจ้องมองไปยังสถานที่ห่างไกลออกไปหลายหมื่นล้านปีแสง เพื่อไขปริศนาของเอกภพ เราจะได้เห็นภาพถ่ายของกาแล็กซี่ยุคดึกดำบรรพ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือแม้แต่ภาพของดาวฤกษ์สีน้ำเงินขนาดยักษ์ดวงแรกๆ ที่ได้มอบแสงสว่างและความอบอุ่นแก่จักรวาล แต่เรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟอาจกลับเป็นการทอดสายตาไปยังระบบดาวเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดเสียมากกว่า ซึ่งก็คือดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ในระบบดาวอัลฟาเซนทอรีที่อยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราไปเพียง 4.2 ปีแสงเท่านั้น ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า พร็อกซิม่า เซนทอรี บี ดินแดนแห่งนี้ได้หลบซ่อนอยู่ภายใต้แสงสีแดงสลัวของดาวฤกษ์แคระแดงขนาดเล็กที่ชื่อว่า พร็อกซิม่า เซนทอรี มาเป็นเวลายาวนานหลายพันล้านปี ก่อนที่องค์กรหอดูดาวยุโรปใต้ได้ยืนยันการค้นพบดินแดนแห่งนี้อย่างเป็นทางการเมื่อปี 2016 โดยใช้การตรวจจับด้วยวิธี Radial Velocity ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถระบุได้อย่างแม่นยำว่าตัวดาวอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ของมันในระยะพอเหมาะที่น้ำจะคงสภาวะเป็นของเหลวได้จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมา ระบบดาวอัลฟาเซนทอรีเรียกได้ว่าการค้นพบดาวเคราะห์ พร็อกซิม่า เซนทอรี บี ในปี 2016 ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่กระเพื่อมวงการดาราศาสตร์ไปทั่วโลกในขณะนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเราอาจจะเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่นี่ แต่เป็นเพราะตำแหน่งของ พร็อกซิม่า เซนทอรี บี ที่อยู่ในระบบดาวฤกษ์เพื่อนบ้านถัดจากดวงอาทิตย์ ซึ่งระบบดาวนี้ได้รับการขนานนามอย่างเป็นทางการว่าอัลฟาเซนทอรี อันประกอบไปด้วยดาวฤกษ์3สหายที่เราจะมาทำความรู้จักกันก่อนครับ 1. อัลฟาเซนทอรี A ดาวฤกษ์มวลปานกลางขนาด 1.1 เท่าของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่เคยปรากฏในภาพยนตร์อวตารอันโด่งดัง 2. อัลฟาเซนทอรี บี ดาวฤกษ์มวลปานกลางขนาด 0.9 เท่าของดวงอาทิตย์ 3. อัลฟาเซนทอรี ซี หรือที่มักจะรู้จักกันในชื่อ พร็อกซิม่า เซนทอรี ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ประเภทแคระแดงที่มีขนาดเพียง 0.123 เท่าของดวงอาทิตย์ หรือประมาณ 1.6 ของดาวพฤหัสบดีเท่านั้น แต่ก็กลับมีแสงสว่างเพียงพอที่อาจมอบชีวิตให้แก่ พร็อกซิม่า เซนทอรี บี ที่เราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับหากว่ากันตามปกติแล้ว เรามักคุ้นเคยกับระบบดาวเดี่ยวแบบระบบสุริยะของเรา ที่มีวงโคจรไม่ซับซ้อน ต่างกับระบบดาวหลายดวงอย่างระบบอัลฟาเซนทอรีที่มีดาวฤกษ์ถึง 3 ดวงเกาะกลุ่มอยู่ด้วยพลังของแรงโน้มถ่วงอย่างหลวมๆดังนั้นการโคจรของดวงดาวสามสหายนี้จะเคลื่อนตัววนรอบจุดกึ่งกลางมวลแทน ซึ่งก็คือพื้นที่อวกาศว่างเปล่า บริเวณที่สนามโน้มถ่วงระหว่างดาวฤกษ์ทั้ง 3 อยู่ในจุดสมดุลกัน โดยที่ทั้งอัลฟาเซนทอรี A และ B ดาวฤกษ์2ดวงหลักจะโคจรรอบจุดกึ่งกลางมวล ซึ่งมีคาบโคจรทับซ้อนกัน คล้ายกับคู่รักที่กำลังเต้นระบำอยู่กลางห้องโถงส่วน พร็อกซิม่า เซนทอรี ดาวฤกษ์แคระแดงของเราก็จะโคจรเป็นวงรีรอบจุดศูนย์กลางมวลในระยะที่ห่างไกลออกไปถึง 2 ล้านล้านกิโลเมตรอีกทีหนึ่ง และจะใช้เวลาราว 550,000 ปีในการโคจรล้อมรอบ ในอดีตเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าดาวฤกษ์มักจะอยู่กันเป็นระบบดาวคู่หรืออยู่แบบหลายดวงทำให้ดวงอาทิตย์ของเรานั้นแลดูพิเศษและแปลกประหลาดไปจากพวกแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นข้อสรุปจากการเก็บสถิติบัญชีดาวฤกษ์ในสมัยก่อน ซึ่งได้ถูกโต้แย้งไปแล้วด้วยงานวิจัยเมื่อปี 2006 ว่าดาวฤกษ์ราว 2 ใน 3 ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกล้วนเป็นระบบดาวฤกษ์เดี่ยวแบบดวงอาทิตย์ของเรา และอีกหนึ่งส่วนที่เหลือเป็นระบบดาวหลายดวง ทั้งนี้ก็เพราะว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเราได้ค้นพบดาวฤกษ์ประเภทแคระแดงขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้นซึ่งดาวฤกษ์ประเภทนี้มักมีอุณหภูมิต่ำและส่องแสงสีแดงพร่ามัวจนยากที่จะสังเกตเห็นด้วยตาเปล่าหรือว่าด้วยกล้องโทรทัศน์ก็ตามหากปราศจากเครื่องมือที่มีความแม่นยำมากเพียงพออย่างเช่นตัวดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี เองก็เพิ่งได้รับการค้นพบเมื่อปี 1915 ทั้งที่มันเป็นดาวฤกษ์เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ระบบสุริยะของเรามากที่สุดเพียง 4.24 ปีแสง ต่างจากดาวฤกษ์อัลฟาเซนทอรี A และ B สองสหายของมันที่มีขนาดใหญ่กว่าและสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากพื้นโลกซึ่งตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเมื่อบรรพบุรุษของเราแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนดาวอัลฟาเซนทอรี A และ B นั้นอยู่ใกล้กันมากจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ทว่ามันกลับรวมกันเป็นจุดๆเดียวเหมือนกับดาวเพียงดวงหนึ่งที่อยู่ตรงส่วนเท้าของกลุ่มดาวคนครึ่งม้าชาวยุโรปจึงเรียกดาวดวงนี้ว่าไรจินเคนทอรัส ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่ดาวฤกษ์แคระแดงมีจำนวนมหาศาลก็เพราะว่าตัวมันเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนได้ช้ากว่าดาวประเภทอื่นๆอยู่มากทำให้ดาวฤกษ์แคระแดงสามารถมีอายุขัยได้หลายหมื่นล้านปีจนนักดาราศาสตร์เชื่อว่านับตั้งแต่ที่เอกภพถือกำเนิดมาจากปรากฏการณ์บิ๊กแบงก็ยังไม่เคยมีดาวฤกษ์แคระแดงดวงไหนดับและตายจากไปเลยทำให้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์แคระแดงนี้คงใช้ชีวิตอย่างหายห่วงภายใต้แสงสีแดงสว่างได้ยาวนานกว่าหลายหมื่นล้านปีโดยที่ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปยังระบบดาวอื่นสำหรับ พร็อกซิม่า เซนทอรี บี หลังจากที่เราปูพื้นเรื่องระบบดาวอัลฟาเซนทอรีมาสักพักแล้วก็ได้เวลามาลงรายละเอียดเบื้องต้นของ พร็อกซิม่า เซนทอรี บี หรือเรียกแบบสั้นๆได้ว่า พร็อกซิม่า บี พระเอกของเราในคลิปนี้กันครับโดยเริ่มจากขนาดที่ใหญ่กว่าโลกราว 1.3 เท่า พร้อมกับมวลของมันที่มากกว่าโลก 1.17 เท่า ทำให้แรงโน้มถ่วงของ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ บี ทรงพลังกว่าโลกเล็กน้อย ซึ่งหากมนุษย์ยืนอยู่บนนั้นก็อาจมีความรู้สึกเหมือนได้ยกเวทเบาๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องที่น่าสนใจต่อมาก็คงจะเป็นระยะเวลาที่ พร็อกซิม่า บี โคจรรอบ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ ที่ใช้เวลาเพียง 11 วันเศษๆเท่านั้นเนื่องจากระยะที่อยู่ห่างจากดาวแม่ของมันเพียง 7.2 ล้านกิโลเมตร เทียบกับโลกของเราที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ล้านกิโลเมตร สำหรับดาวพุธอยู่ที่ 46 ล้านกิโลเมตร แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าระยะที่ใกล้ดาวฤกษ์ขนาดนั้นจะแผดเผา พร็อกซิม่า บี จนไหม้เกรียมแบบดาวพุธของเราไปเสียก่อน เพราะดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ เป็นดาวฤกษ์แคระแดงขนาดเล็กที่มีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นโดยมีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยประมาณ 2,700 องศาเซลเซียส ทำให้พลังงานที่ พร็อกซิม่า บี ได้รับคิดเป็นสัดส่วนแค่1% จากเมื่อเทียบกับโลก ซึ่งทำให้ตัวดาว พร็อกซิม่า บี มีอุณหภูมิที่เหมาะสมที่มหาสมุทรจะมีการก่อตัวขึ้นมาบนพื้นผิวได้ ถึงกระนั้นเราก็ยังต้องดูปัจจัยอื่นประกอบเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นอายุของดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ เนื่องจากดาวฤกษ์ประเภทแคระแดงนั้นจะเย็นตัวลงไปตามเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่เริ่มหมดไปทำให้ขอบเขตที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขยับเข้าใกล้ตัวดาวฤกษ์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนดาวฤกษ์มวลเยอะแบบดวงอาทิตย์ของเราที่เพิ่มความร้อนและความสว่างมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปจากการเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันหลอมธาตุที่หนักบริเวณแกนดาว โดยต่อมาผลการสำรวจได้เผยว่าดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ มีอายุมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 300 ล้านปี หรืออายุประมาณ 4,853 ล้านปีดังนั้นจึงหมายความว่าดาวเคราะห์ พร็อกซิม่า บี เคยมีอุณหภูมิที่สูงกว่าเดิมอยู่มาก ทำให้น้ำส่วนมากอยู่ในสถานะแก๊สในชั้นบรรยากาศอยู่หลายล้านปี ซึ่งน่าจะถูกรังสีอันตรายของ พร็อกซิม่า เซนทอรี่ แตกพันธะไฮโดรเจนออกมาจากน้ำและพัดพาออกไปสู่อวกาศจนสภาพแวดล้อมของ พร็อกซิม่า บี อาจแห้งแล้งกว่าที่ควรจะเป็นเมื่ออุณหภูมิเริ่มลดลง เรียกได้ว่าเราคงต้องวางภาพดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยมหาสมุทรลงไปก่อน แล้วจินตนาการถึงดาวเคราะห์ทะเลทรายที่มีแหล่งน้ำเพียงไม่กี่แห่งแทน นอกจากนี้แล้วเรายังศึกษาสภาพแวดล้อมของ พร็อกซิม่า บี ได้คร่าวๆ โดยที่ยังไม่ต้องส่งยานอวกาศไปเยี่ยมเยือนจริง ผ่านโปรแกรมจำลองคอมพิวเตอร์คล้ายกับตัวโปรแกรมที่เราใช้ทำนายสภาพอากาศโลกในปัจจุบัน ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนค่าตัวแปรต่างๆให้สอดคล้องกับระบบดาวอัลฟาเซนทอรีทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเวลาต่อมาว่าการที่ พร็อกซิม่า บี โคจรใกล้กับดาวแม่ของมันมากเกินไปอาจทำให้อัตราการหมุนรอบตัวเองของ พร็อกซิม่า บี ผิดแปลกไป โดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกันครับ กรณีที่ 1 พร็อกซิม่า b หมุนรอบตัวเอง 3 ครั้ง ทุกการโคจรรอบดาวแม่ 2 ครั้งทำให้มีการถ่ายเทพลังงานเหมาะสม ทั้งอุณหภูมิฝั่งกลางวันและฝั่งกลางคืนที่จะไม่ผันผวนต่างกันมากนัก และกรณีที่ 2 พร็อกซิม่า b ถูกล็อกให้หันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์ของมันตลอดเวลา หรือก็คือใช้เวลาการหมุนรอบตัวเองเท่ากับเวลาที่โคจรรอบดาวฤกษ์1รอบ ซึ่งนักดาราศาสตร์เรียกปรากฏการณ์ลักษณะนี้ว่า tidal lock ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้คนในแวดวงดาราศาสตร์ส่วนใหญ่ต่างลงความเห็นว่าตัวดาวพร็อกซิม่า b มีความเป็นไปได้สูงที่จะตกอยู่ในสภาวะ tidal lock เสียมากกว่า เนื่องจากระยะใกล้ดาวแม่ของมันเพียง 7 ล้านกิโลเมตรทำให้เกิดแรง tidal ที่ทรงพลัง อันเป็นแรงเดียวกับที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง ได้ค่อยๆ ปรับให้การหมุนรอบตัวเองของดาวสอดคล้องกับระยะเวลาการโคจรรอบดาวฤกษ์พอดิบพอดี ตลอดช่วงเวลาหลายล้านปี คล้ายกับการที่ดวงจันทร์ของเราไม่เคยหันหน้าด้านไกลเข้าหาโลกเลย อีกทั้งแรง tidal ก็ยังทำให้องศาแกนเอียงของพร็อกซิม่า b ปรับตัวเป็นศูนย์หรือก็คือจะไม่มีฤดูกาลบนดาวดวงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพร็อกซิม่า b มีวงโคจรเยื้องศูนย์สูง คล้ายกับวงรีมากกว่าวงกลม กว่าที่นักดาราศาสตร์คาดคิดไว้ ตัวดาวก็จะตกอยู่ในสถานะการหมุนรอบตัวเองแบบ 3 ต่อ 2 ตามแบบในกรณีแรกเหมือนกับดาวพุธของเรา สภาวะ tidal lock ทีนี้ลองจินตนาการถึงสภาพแวดล้อมบนพร็อกซิม่า b อีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้จะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกในดินแดนแห่งนี้ทำให้ท้องฟ้าด้านกลางวันของดาวเคราะห์ดวงนี้มีแสงสาดส่องลงมาตลอดกาลซึ่งอาจมากเพียงพอที่จะแผดเผาผืนแผ่นดินจนไหม้เกรียม ในขณะที่อีกฟากฝั่งหนึ่งกลับตกอยู่ในภวังค์แห่งความหนาวเหน็บที่เต็มไปด้วยผืนน้ำแข็งกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาในราตรีนิรันดร์หากจะมีสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เรารู้จักถือกำเนิดขึ้นมา พวกเขาก็คงต้องอาศัยอยู่บริเวณรอยต่อที่วันและคืนได้มาพบบรรจบกัน ในบริเวณที่เราเรียกว่าแดนสนธยา หรือ Twilight Zone ซึ่งทอดเป็นแนวยาวหลายพันกิโลเมตรอยู่รอบดาวทำให้ในบริเวณแดนสนธยานี้อาจมีอุณหภูมิเหมาะสมที่น้ำแข็งจะหลอมละลายลงจากฝั่งกลางคืนกลายเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตก่อนที่จะระเหยกลับไปในอากาศเมื่ออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นในด้านกลางวันถ้าเรายืนอยู่ที่แดนสนธยานี้ก็คงสัมผัสได้ถึงสายลมเย็นโชยจากการเคลื่อนที่ของมวลอากาศระหว่างสองดินแดนอยู่ตลอดเวลาและเมื่อเราแหงนหน้ามองไปบนท้องฟ้าก็จะเห็นดาวฤกษ์ฟร็อกซิมาเซนทอรีประดับค้างฟ้าไปตลอดกาลพร้อมกับจุดแสงสว่างของอัลฟาเซนทอรี A และ B ซึ่งจะเปลี่ยนตำแหน่งบนท้องฟ้าไปตามแต่ละช่วงเวลาที่ฟร็อกซิมา B โคจรรอบฟร็อกซิมาเซนทอรีทำให้เราเองอดสงสัยไม่ได้ว่าหากมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเกิดมาในสภาพแวดล้อมนี้พวกเขาจะนับวันเวลาอย่างไรพวกเขาจะสามารถสร้างระบบปฏิทินให้แม่นยำเพียงพอที่จะบ่งบอกเมื่อวันเวลาผ่านไปได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งที่น่ามหัศจรรย์ใจก็คือในฝั่งกลางคืนของฟร็อกซิมา B กลุ่มดาวต่างๆจะแลดูคล้ายกับที่เห็นบนโลกอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกับการที่ถึงแม้เราไปต่างจังหวัดก็ยังเห็นดวงจันทร์แบบเดิมราวกับว่าระยะทาง 4 ปีแสงเศษๆนั้นแสนสั้นจนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยสิ่งแปลกปลอมเดียวในยามราตรีของ พร็อกซิม่า บี ที่จะสังเกตเห็นได้ก็คงจะเป็นจุดแสงสีขาวนวลที่สว่างอย่างโดดเด่นในกลุ่มดาวค้างคาวซึ่งก็คือดวงอาทิตย์ของเราระบบดาวบ้านเกิดของมนุษย์ในเอกภพ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่า พร็อกซิม่า บี ที่อยู่ในสภาวะ tidal lock จะลงเอยในลักษณะนี้เสมอไปเพราะนี่เป็นแค่ตัวอย่างผลลัพธ์ของหนึ่งในโมเดลสภาพอากาศเพียงเท่านั้นซึ่งเราต้องไปดูปัจจัยอื่นอย่างปริมาณแก๊สเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศและความดันบรรยากาศประกอบด้วยสมมุติถ้าเกิดว่าดาวเคราะห์มีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ต่ำบริเวณที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตอาจอยู่แค่บริเวณฝั่งกลางวันที่โดนแดดไปตลอดกาลแทนที่จะเป็นเขตแดนสนธยาก็เป็นได้หรือถ้าเกิดดาวมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปก็อาจทำให้ฟากกลางคืนแทบไม่มีน้ำแข็งอยู่เลยซึ่งอาจเป็นทำเลชั้นดีในการก่อร่างสร้างมหานครของอารยธรรมต่างดาว กล่าวได้ว่าลักษณะของดาวเคราะห์ที่อยู่ในสภาวะ tidal lock อย่าง พร็อกซิม่า บี นั้นมีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างจากดาวเคราะห์ทั้ง 8 ในระบบสุริยะของเราอย่างสิ้นเชิงหรือถ้าจะให้พูดอีกนัยหนึ่งดาวเคราะห์ต่างๆระบบสุริยะของเราอาจเป็นแกะดำก็ได้เมื่อเทียบกับปริมาณดาวเคราะห์ตะวันค้างฟ้าเนื่องจากปัจจุบันเพียงแค่ทางช้างเผือกของเรากาแล็กซี่เดียวก็มีประชากรดาวฤกษ์ประเภทแคระแดงมากกว่า 58,000 ล้านดวงตามข้อมูลบัญชีดาวฤกษ์ในปัจจุบันหรือคิดเป็นสัดส่วนดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่มากกว่า50%ทำให้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังมีดาวเคราะห์นอกระบบอีกนับไม่ถ้วนที่โคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์แคระแดงจนติดอยู่ในสถานะ tidal lock มาดูความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตกันครับถึงแม้ว่า พร็อกซิม่า บี จะอยู่ในระยะห่างจากดาวฤกษ์เหมาะสมที่น้ำจะยังคงสภาวะเป็นของเหลวได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นเสมอไปเนื่องจากตัวดาวต้องคอยรับมือกับปริมาณรังสีอันตรายและอนุภาคพลังงานสูงมหาศาลที่ปลดปล่อยมาจากดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี ถ้าเกิดว่า พร็อกซิม่า บี ของเราปราศจากสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังแบบโลกแล้วก็ลมสุริยะก็จะพัดพาชั้นบรรยากาศออกไปคล้ายกับกรณีของดาวอังคารจนอุณหภูมิของดาวอาจลดต่ำลงถึงติดลบ 40 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าเมื่อไม่มีความดันบรรยากาศที่มากพอแล้วสายธารก็ไม่อาจหลั่งรินได้บนดาวเคราะห์ดวงนี้มวลของ พร็อกซิม่า บี ที่เยอะกว่าโลกถึง 1.17 เท่าก็อาจให้ความหวังเราอยู่บ้างว่าแกนดาวจะมีความร้อนมากพอที่จะผลิตสนามแม่เหล็กได้เป็นระยะเวลายาวนานที่สิ่งมีชีวิตจะวิวัฒนาการขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าสภาวะ tidal lock ทำให้ดาวหมุนรอบตัวเองช้าลงกว่าที่มันควรจะเป็นซึ่งอาจส่งผลต่อการเคลื่อนตัวของหินหลอมเหลวภายในแกนดาวที่ก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เช่นกัน นอกจากนี้ในปี 2019 ที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น กล้องโทรทัศน์ทุกตัวที่เรามีทั้งบนโลกและนอกโลก ต่างจับได้ถึงการปะทุของเปลวสุริยะที่รุนแรง พุ่งตรงออกมาจากดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี ทำให้ความสว่างของดาวลุกจ้าขึ้นกว่าเดิมถึง 14,000 เท่า จนเราสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าบนพื้นโลก เนื่องจากความผันผวนของสนามแม่เหล็กบนดาวฤกษ์ พร็อกซิม่า เซนทอรี ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่า พร็อกซิม่า บี ของเราซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่ 7 ล้านกิโลเมตร ได้รับผลกระทบจากรังสีมหาศาลไปเต็มๆ ไม่แน่ว่าเราอาจกำลังได้เป็นประจักษ์พยานการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของดาวเคราะห์นอกระบบที่ใกล้เรามากที่สุด เจมส์เวฟจะช่วยเราศึกษา พร็อกซิม่า บี ได้อย่างไร หากสนามแม่เหล็กของ พร็อกซิม่า บี แข็งแกร่งเพียงพอที่จะยืนหยัดต่อสู้ภัยรังสีอันตรายนี้ได้ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟก็จะช่วยยืนยันการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้ โดยการตรวจสอบองค์ประกอบชั้นบรรยากาศด้วยวิธีการสเปกโทรสโคปี หรือก็คือการศึกษาแสงที่ทอดผ่านชั้นบรรยากาศบางๆของ พร็อกซิม่า บี ซึ่งธาตุแต่ละชนิดจะดูดกลืนแสงในช่วงคลื่นที่แตกต่างกันไป ก่อนที่จะเดินทางเข้ามายังเซ็นเซอร์กล้องให้เราได้ศึกษา อย่างเช่นถ้าเราพบออกซิเจนบน พร็อกซิม่า บี ก็จะทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเจอสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เรารู้จักมากขึ้นไปอีก ซึ่งความโดดเด่นของเจมส์เวฟก็คือมันมีความสามารถในการมองไปยังช่วงคลื่นอินฟราเรดได้ดีกว่ากล้องโทรทัศน์ตัวอื่นๆที่เคยมีมา เพราะถ้ายิ่งอยู่ในช่วงคลื่นยาวมากเท่าไหร่ ก็จะช่วยขจัดปัญหาการรบกวนของหมู่เมฆบนดาวเคราะห์ห่างไกล ที่มักทำให้เกิดการอ่านค่าที่คลาดเคลื่อนอยู่บ่อยๆ ซึ่งมักเกิดขึ้นบนกล้องโทรทัศน์รุ่นเก่าอย่างฮับเบิล นอกจากนี้เจมส์เวฟก็ยังสามารถบ่งบอกอุณหภูมิของดาวเคราะห์ต่างระบบได้อย่างแม่นยำอีกด้วย โดยที่ข้อมูลใหม่ๆที่เรากำลังจะได้รับก็จะช่วยให้นักดาราศาสตร์จำลองโมเดลสภาพอากาศของ พร็อกซิม่า บี ได้ดีกว่าเดิมในอนาคต และในปีที่ผ่านมานี้มีกล้องโทรทัศน์อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโตลิมาน ซึ่งเป็นชื่อในภาษาอาหรับิกของระบบดาวอัลฟาเซนทอรีปล่อยตัวขึ้นไปบนอวกาศเพื่อเสาะหาดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบอัลฟาเซนทอรีเพื่อช่วยให้เจมส์เวฟได้ศึกษาอย่างละเอียดต่อไป แต่เราก็ไม่อาจที่จะยืนยันได้หรอกว่า พร็อกซิม่า บี หรือดาวเคราะห์อื่นๆในระบบดาวเพื่อนบ้านของเราจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่จริงๆหรือไม่ จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในอนาคตห่างไกล ในตอนที่ลูกหลานของเราเริ่มสร้างเรือเดินสมุทรอวกาศ โลดแล่นผ่านวงโคจรของดาวเนปจูนออกไป ไม่ต่างอะไรจากที่โคลัมบัสเริ่มเดินเรือเมื่อ 500 กว่าปีก่อน มุ่งสู่ห้วงทะเลอวกาศระหว่างดวงดาว เพื่อไปสัมผัสดินแดนแห่งดวงอาทิตย์ทั้ง 3 ด้วยตาของเราเองนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลอีกครั้งจากบล็อกของ spaceth.co อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ